ประทับใจ ประทับใจกับ ไอ้ร้านนี้ ร้านหนุ่มนี่ เพราะว่าบริการดี
วันนี้ใช้เงินดาวน์ห้าบาท อ่ามีเงินห้าบาทแล้วค่ะ อ่ะโซ่โซ่เห็นไหมนะจ๊ะ
เตรียมรถพร้อมส่งมอบ วันนี้มีของแถมอะไรบ้างคะ
ตัวนี้นะคะเป็นของแถมนะคะ วันนี้มีเตรียมปล่อยรถลูกค้านะคะ ก็จะมีลอตเตอรี่ให้ห้าใบนะคะ แล้วก็ แถมเงินให้ด้วยนะคะ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ผมชอบแบบนี้เลยนะคะ
ทำเอกสารก่อนรับมอบ ระหว่างนี้คุยกับลูกค้าเลยค่ะ
ใบเสร็จนะคะ รถมิตซูมิราเอ้ยรถมิตซูแอททราจนะคะ ราคาสองหกเก้าเทียบจากสองหกเก้าวันนี้ใช้เงินดาวน์ห้าบาท อ่ามีเงินห้าบาทแล้วค่ะ อ่ะโซ่โซ่เห็นไหมนะจ๊ะ
การอะไรถึงเงินห้าบาทไหมครับพี่
ฮะ
มีจ่ายห้าบาทอีหลีบ่ครับพี่
แม่นครับ
ว้าว
<laughs> นี่นะคะจ่ายเงินจ่ายรับรถห้าบาท อ่ามีเงินจองด้วยนะเราเอาเงินจองกับเงินคืนนะ แล้วก็มีโปรโมชั่นแถมเงิน หมื่นหนึ่ง
ตัวนี้บ่ครับ
ตอนนี้จ้ะ ตอนนี้จะแถมเงินให้ลูกค้าหมื่นหนึ่งเลย
ถือถือบ่
ซื้อเลยจ้ะ นี่ได้จ้ะแถมเงินให้ลูกค้าหมื่นหนึ่งแล้วก็ลอตเตอรี่อีกห้าชุดนะคะ
แถม แถมแมสให้พร้อม โอ้ คือดีแท้
ตัวนี้ แถมให้ลูกค้าอีหลีแล้วก็ลูกค้า เอาเงินห้าบาทมาแลกเงินหมื่น จ้ะตัวนี้
ขอบคุณครับ
ค่ะ แล้วก็จะมีอ่าในส่วนของ ค่างวดเนาะพ่อเนาะเห็นว่า
ครับ
ของธนาคารเพิ่นมีแคมเปญให้เดือนใดเนาะจ้ะสามเดือนเนาะเพิ่นว่าเดือนพฤศจิกาออกรถมื้อนี้เดือนพฤศจิกาก็คือขับขับฟรีอยู่สามสาม
สามเดือน ครับ เดือน อีก
สามเดือนคือเก้าสิบมื้อนะคะ
อีกสามเดือนค่อยจ่าย
ตัวนี้ เป็นลูกค้าคนแรกเลยที่ได้โปรโมชั่นนี้นะคะ ผู้ใดบ่เชื่อว่าออกรถห้าบาท ก็ต้องเชื่อล่ะค่ะเพราะว่านี่บ่ได้เฟกบ่ได้นัดกับลูกค้าไว้ก็คือได้อีหลีได้เงินกลับบ้าน
แถมเงินให้พร้อมเนาะ
มีในส่วนของแม่ให้พ่อมีลอตเตอรี่ให้ แล้วก็สิมี เสื้อค่ะมีแม่ให้สองอันของ NUMUBON นะคะแล้วก็เป็นเสื้อสองโตวนะคะเสื้อ NUMUBON ตอนนี้เฮาให้ลูกค้าเลย ผู้ใดบ่เชื่อก็ต้องเชื่อเด้อจ้าตัวนี้
ลองนับเงินเบิ่งครับพ่อครบหมื่นบ่เนี่ย บ่แม่นแบงก์ปลอมเด้อเบิ่งอะเบิ่งดีๆเด้อนี่
ครบครับ
พ่อบอกให้หนูแน่ว่าพ่อเฮ็ดอาชีพหยังอยู่
อาชีพค้าขายครับ
ขายกระเทียมเจียวพวกกระเทียมเจียวหอมแห้ง
พวกกระเจียว
พวกของแห้ง
อาหารแห้ง
ค่ะ
ครับ
ออกง่ายอยู่บ่คะออกง่ายบ่คะ
ง่ายครับง่ายง่ายแรง
<laughs> เอาเอกสารมาส่งตอนเช้าตอนแรกอนุมัติมาง่ายถือว่าเร็วค่ะของธนาคารแล้วก็ได้แคมเปญขับรถฟรีเก้าสิบมื้อหรือว่าสามเดือนนะคะแล้วก็เงินออกรถคันนี้ใส่เงินแค่ห้าบาทเนาะพ่อเนาะ
<chuckles> อา อืม แม่น
ห้าบาทอีหลีตัวนี้
แถมได้คืนอีกหมื่นหนึ่ง <chuckles>
ได้เงินแค่อีกเงินหนึ่ง
ได้เงินฟรีหมื่นหนึ่ง
การบริการเป็นจังไดคะพ่อ
ดี ๆ ๆ ๆ ดีมากเลย
<laughs> การบริการดีนะพ่อเนาะ
ดีครับ ดี
อ่ะเดี๋ยวเพิ่นสิบ่เชื่ออ่ะให้พ่อถือเนี่ยเป็นใบเสร็จใส่เงินออกรถห้าบาทอีหลีแถมเงินหนึ่งหมื่นบาท
อืมนะครับ
สิว่าผมเป็นหน้าม้าอีกแล้วเนาะ
อ่า
<laughs> แม่นหนามาบ่พ่อ
ครับ
บ่แม่นครับ บ่แม่นออกอีหลี
บ่แม่นเด้อจ้ะบ่แม่นเอา
อันพ่อเล่าตั้งแต่แรกที่พ่อมานะครับเป็นจั่งใดนะครับไวบ่เป็นจั่งใดครับอ่า
ประทับใจ ประทับใจกับไอ้ร้านนี้ ร้านหนุ่มนี่ เพราะว่าบริการดี
เอกสารพ่อใช้หลายบ่ครับใช้หยังแหน่ครับ
เอกสารก็ใช้ใบทะเบียนการค้า สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน แล้วก็
สเตทเมนต์
อ่า สเตตเมนต์
มื้อเดียวรู้เรื่องเลย
ครับ จบเลย
จบเลยค่ะมือเดียว มาเซ็นก่อนมือแรกวันนี้มือสองเอาเอกสารมาส่งถึงก็มาเลยถ้าเอกสารครบแต่มือแรกอนุมัติภายในมือเลยจ้ะอืมเรียวอีหลี
ตรวจรถรับมอบ พูดถึงคุณลูกค้าอีกสักหน่อยค่ะ
อา
เอ่อมื้อนี้เนาะจ้ะลูกค้าเพิ่นก็ใส่เงินออกรถกับ NUMUBON ห้าบาทนะคะแล้วก็ได้เงินกลับบ้านอีกหมื่นนึงนะคะเดี๋ยวนี้ก็คือเงินหมื่นนึงที่เฮาจะมอบให้ลูกค้านะคะก็สิมีลอตเตอรี่อีกห้าชุดเนาะจ้ะมื้อนี้ให้ลูกค้าเป็นลอตเตอรี่ที่อยู่กับทะเบียนรถของเฮาค่ะแล้วก็จะมีแมสเนาะป้องกันโควิดตอนนี้ก็ให้ลูกค้าไปสองชุดเนาะจ้ะแล้วก็สิมีในส่วนของอ่ากล้องติดหน้ารถที่เฮาได้ติดให้ลูกค้าไปแล้วของแถมบ่ว่าจะเป็นน้ำมันเต็มถังตัวนี้เฮาก็ได้เติมให้ลูกค้าแล้วเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ลูกค้าเรียบร้อยหมดแล้วเนาะจ้ะก็เป็นขั้นตอนสุดท้ายที่ลูกค้าใส่เงินออกรถห้าบาทนะคะเดี๋ยวก็เอาเงินห้าบาทมาแลกเงินหมื่นนะจ้ะขอเสื้อให้หน่อยเนี่ย
นะครับเงินห้าบาท
เป็นเงินขอเนาะจ้ะ
ขอบคุณครับ
ห้าบาทอีหลีนะจ้ะเนี่ยเหรียญห้าห้าบาทจริงๆค่ะห้าบาทห้าบาทห้าบาท
ออกรถกี่บาทนะคะ
หนุ่มอุบลออกรถห้าบาท
เดินทางปลอดภัยค่ะ
รายได้น้อยก็ออกรถได้จริงๆครับ
ลงทุนแค่ห้าบาทนะครับได้รถคันบักงามนะ
ไปมาถึงอาทิตย์ค่ะได้รถมาใส่เลยเอารถมาส่งฮอดบ้านเลยบ่มีค่าใช้จ่ายหยังจักอย่าง
ห้าบาทดี
เหมือนตามโฆษณาเลยค่ะ
ดีจริงๆครับผม
NUMUBON CARCENTER ออกรถ ห้า บาท